การแข่งขันอะไรก็ไม่รู้ เย้เย้เย้ เย้เฮ้ยเฮ้ยมีโจรเปล่าวะมีโจรเปล่าเฮ้ยเฮ้ยหาโจรหน่อยดิหาโจร เฮ้ยเฮ้ยโจรอยู่ไหนวะ ฉันก็หาโจรไม่เจอว่ะโอ้โจรมันคงหนีไปแล้วล่ะ ฮะ
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย ฉันจะไปยังไงดี เฮ้ยมืดแล้วนี่หว่าทำไงดี
โอ้โอ้โอ้ พริง คันแรกมาแล้วนี่พวกฉันต้องชนะแน่เลย หืม โอ้มีอะไรนะไหนบอกมาหน่อยสิฉันฉันฉันก็อยากรู้เหมือนกันไหนบอกมาหน่อยดินะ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  เอ้ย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 ฉันต้องรีบอ่านหนังสือแล้วเผื่อฉันจะได้ฉลาดขึ้นสักนิดหนึ่ง นี่คือสเก็ตบอร์ดของพวกเราจึงมีหลักการแบบไม่รู้เรื่องนะครับใครจะทำแบบไหนก็ได้ครับเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ ทางลาดผาดโผนน่ากลัวมากครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เฮ้ยวันนี้เราก็จะมีความรู้ใหม่กันเอาละวันนี้ฉันจะมาอธิบายเรื่องแรงดันมันต้องพุ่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 งนี่แล้วก็จะมีคนเข้ามา ฟู เออจะมีความรู้เหรอมีความรู้เกี่ยวกับอะไรเฮ้อ เฮ้ยวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยจะจบไปยังเนี่ยเคยจะจบแล้วเคยจะจบแล้วแล้วครับเฮ้ยพวกเราต้องรีบวิ่งแล้วเคยจะจบเรื่องแล้ว เออจะจบเรื่องแล้วใช่ไหมเนี่ยเย้ จบแล้วครับ